สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรามาเจอกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ แนวทางก็จะมีแนวทางของฟาดบนแอดนานาเพิ่มเติมมา อันนี้เป็นฟาดบนตัวเดียวนะ แนวทางของพลังเต่าหับ แนวทางของลาภผลพูนทวี โดยเสด็จเรื่อง แนวทางของอาจารย์ณัฏฐ์นะคะ แนวทางของแต๋วจ๋าพารวย แนวทางของคมเพชร แนวทางของขุนศึก แนวทางคูณเห็นนะคะ แล้วก็แนวทางระดับ ยายผานะคะ เรามาเริ่มดูกันเลย เริ่มที่แนวทางของฟาดบนแอดนานานะคะสำหรับวิธีนั้นเข้าใช่ไหม เข้าที่เลขเจ็ดใช่ไหมคะเจ็ดอยู่ที่ทั้งหลักร้อยหลักสิบบนเลยนะคะ ในงวดนี้ให้มาฟาดบนที่ศูนย์นะคะ มาดูกันนะคะว่าแอดนานาเนี่ยฟาดบนศูนย์เนี่ยจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะ เจ้านี้แอดได้ลงให้ไปบ้างแล้วนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม ฉบับรวมถึงฉบับนี้นะคะ อืม ก็สามารถที่จะย้อนดูได้เลย ต่อไปนะคะ เรามาดูแนวทางของท่านนี้เลย ลาภผลภูทวีนะคะอาต้องบอกว่าในงวดที่แล้วนั้นเข้าไหมดูแป๊บหนึ่งนะอ่ะเข้าที่เลขเด่นสามกับเก้านะคะ ใช่ไหมคะสามกับเก้าเนาะอ่าเลขสามนั้นนะคะอยู่ที่หลักอ่า หน่วย ล่างเนาะแต่ว่าเข้าที่เป็นสาม สองนะเห็นไหม อ่าทำไมปงคุมไม่ไปเนาะเนี่ยสามสอง สองตัวล่างเข้าตัวกลับอ่าเป็นยังไงเนาะวันนี้ นะคะ นี่นะ และได้เด่นเก้านั้นก็ไปอยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะ ในงวดนี้ได้มารูปแบบสีก็จะอ่า เป็นสีดำๆนิดนึง <laughs> นะคะแต่ตัวเลขก็ เหมือนเดิมเนาะให้มาเลขเด่นที่สี่ เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ สองตัวให้มาเน้นที่ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดห้า แล้วก็แปดเก้าตามนี้นะงวดนี้รู้กันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะในทางของลาภผลภูทวีหรือเสือประเนื่องนะท่านที่ตามหารอรออยู่ลงให้เรียบร้อยนะคะแนวทางหาได้ที่หน้าปกเหมือนเดิมต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหนแต้วจ๋าพารวยนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นลงให้อยู่ใช่ไหมก็เข้าที่เป็นเลขเด่น สามนะคะและได้สามสองนะเห็นไหม สามสอง สองตัว ล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่สอง สี่ และก็หกนะคะ ห้าจุดสองตัวและสามตัวไป มาด้วยนะคะ แคปหน้าจอไปเด้อแอดจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะแล้วก็ระวังเบิ้ลด้วยสอง สอง สี่ สี่ หก หกนะคะ สองตัวและสามตัวแคปหน้าจอไปงวดนี้รู้กันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะแต่จ๋าพารวยนะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหน พลังเต่าหับนะคะสำหรับผู้ที่นั้นเข้าใช่ไหมเข้าที่เลขเด่นสามและได้สาม สอง สองตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะในงวดนี้ให้เลขเด่นที่ สอง กับ เก้า นะคะ เด่น สอง ให้ สอง ตัวมาเน้นๆที่ สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ สอง แล้วก็ สี่ สอง นะคะ ส่วนเด่น เก้า นั้นให้เน้นที่ เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า แล้วก็ เจ็ด เก้า ขอบคุณทางที่ แบ่งปันมาจากคุณรุจิเลขนะคะด้วยนะคะอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของอาจารย์ณัฏฐ์นะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นก็เข้าไหมอ่ะเข้าสี่เนาะ <laughs> ค่าที่เลขเด่นอ่ะสามและได้ สาม สอง สอง ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะแล้วก็อาจารย์ณัฏฐ์ให้มาแนวทางก็ให้เด่นที่ สอง กับ เก้า นะคะอ่าเด่น สอง ให้เด่นที่ สอง สาม สอง หก สอง สี่ สี่ สอง แปด สอง และ เจ็ด สอง นะคะ ส่วนเด่นเก้านะให้เน้นที่ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า หก เก้า ศูนย์ เก้า และ เจ็ด เก้า นะคะ ขอบคุณทางที่แบ่งปันมาจากคุณรุเจเลียกนะคะด้วยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของขุนศึกนะคะที่แล้วนั้นหลุดไปใช่ไหมอ่ะในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมแนวทางแบ่งปันมาจากคุณรุเจเลียกนะคะนะคะ ก็ให้แนวทางเด่นที่ เก้า กับ สาม นะคะงวดนี้ขุนศึกเนาะแล้วก็เด่นเก้านั้นให้เน้นที่ เก้า หก และ เก้า เจ็ด ส่วนเด่นสามนั้นให้เน้นที่ สาม หก กับ สาม เจ็ด นะคะงวดนี้จะเข้าไหมลุ้นกันนะขุนศึกนะคะท่านที่รอหรือว่าตามหาตามหาก็หาได้ที่หน้าปกแต่ละ อี พี ได้เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของคูณเห็นเนาะสำหรับเจ้านี้เนี่ยก็จะเป็นทางเลขเด็ดบนนะคะงวดที่แล้วนั้นเข้าไหมอ่าเข้าเลขเก้านะคะใช่ไหมคะเก้าอยู่ที่หลัก หน่วยบนเลยนะคะในงวดนี้ให้มาอ่าคูณเห็นเด่นที่เลขเจ็ดนะคะขอบคุณทางจากคุณรุเจเล็กนะคะด้วยนะที่ได้แบ่งปันมานะคะแอดก็แบ่งปันต่อไปเนาะ คุณเห็นงวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าลุ้นกันนะคะอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของคมเพชรนะคะในงวดนี้ให้มาปักหลักสิบบนที่ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เก้า เด่นสุดที่ หนึ่ง เจ็ด แปด นะคะอ่าสาระจ้านี่มีท่านหนึ่งนะคะได้ขอมางวดที่แล้วเนาะแต่ว่าแอดได้ลงให้ก็คือปักคอมเมนต์ไปนะคะในงวดนี้เนี่ยแอดลงให้เป็นรูปภาพเลยนะคะขอบคุณในทางจากคุณรุจเรียกนะคะที่แบ่งปันมาด้วยนะคะ แล้วเรามาปิดท้ายที่ทางเลขดับของยายผานะคะยายผาเนี่ยปกติแล้วก็จะลงให้เป็นชุดสองตัวเต็มบนล่างใช่ไหมแต่ว่าในงวดนี้เนี่ยแอดได้มาเป็นแนวทางเลขดับสองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นดับบนนะคะงวดนี้ให้ดับบนที่หกนะ อ่าจะผ่านไหมเราก็ลุ้นกันนั่นแล้วก็ทางฉบับที่สองก็จะเป็นดับล่างนะคะงวดนี้ให้ดับล่างที่เลขเจ็ดนะคะจะผ่านไหมเราก็มาลุ้นกันสำหรับแนวทางที่เป็นชุดเอ่อเต็มบนล่างยังไม่ได้มานะคะถ้าได้มาอย่างไรเนี่ยก็จะลงให้อีกนะคะและก็จะขึ้นชื่อไว้ให้ด้วยนะ ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ของงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะท่านใดที่ดูและชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยถ้าในทางไหนแอดนำเสนอผิดพลาดหรือว่าสไลด์เลื่อนไปเรื่อยนะ <laughs> แอดก็ต้องขออภัยด้วยนะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ